อาจารย์คะเวลาเราต้องการจะเตรียมตัวนะคะความพร้อมเนี่ยแผ่นดินไหวไฟไหม้น้ำท่วมดินสไลด์
ครับ ครับ
เหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันอันดับแรกคุณต้องรู้จักช่วยเหลือตนเองก่อนนะมันในบ้านคุณเตรียมอะไร ข้าวปลาอาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคคุณมีหรือยัง เตรียมหรือยังมีหลายคนนะครับที่ไม่ทราบว่า1ต้องเตรียมน้ำวันละกี่ลิตรต่อคนต่อวันบอกไว้เลยตอนนี้เป็นความรู้คนละประมาณ4ลิตรต่อคนต่อวันเป็นรายเฉลี่ยนะครับ3วัน ถ้าคุณอยู่กัน3คนก็คือ12ลิตรต่อวัน3วันก็คือ36ลิตรอาหารก็เหมือนกัน
หมายถึงว่าเราควรจะมีน้ำพอให้อยู่ได้3 วัน
อยู่ได้ 3วัน
อย่างน้อย
อย่างน้อยภายในบ้านของเราน้ำท่วมเราก็อยู่ได้3วันนะแต่ถ้ามีเด็กอ่อนหลัง อายุน้อยกว่า3ขวบก็มีพิเศษอีกว่าต้องคูณด้วย2ก็คือวันละ6ลิตรวันละ8ลิตร เพราะเขาต้องใช้ต้องดื่มต้องชงนมต้องเช็ดตัวเพราะเดี๋ยวเขาจะป่วยมาเดี๋ยวจะมีปัญหามากมาย
ต่อไปค่ะต้องมีอะไรคะอาจารย์
ข้าวอาหารนะครับบะหมี่สำเร็จรูปนะครับไฟฉายอย่าลืมแบตเตอรี่สำรอง และที่สำคัญอีกอันก็คือวิทยุทรานซิสเตอร์ที่ใช้ถ่านไฟฉาย สาเหตุที่ต้องใช้ตัวนี้เพราะว่าวิทยุทรานซิสเตอร์เนี่ยพอไฟมันดับ เราก็ฟังข่าวสารไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีวิทยุทรานซิสเตอร์ที่ใช้ถ่านเนี่ยเราก็สามารถจะทาน AM FM เป็นระยะทางเป็นร้อยๆกิโลเมตร นะครับยิ่งจะเป็นระบบ shortwave SW1 SW2 อันนั้นฟังได้ครึ่งโลก เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าความช่วยเหลือจะมาอยู่ใกล้บ้านเราตรงไหน นะเราจะไปตรงนั้นได้ยังไงเพราะฉะนั้นแผนที่ของบ้านเราต้องคนทุกคนต้องทราบเบอร์โทรศัพท์ของหน่วยงานราชการนะครับสาธารณสุขที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับอนามัยเราก็ต้องทราบว่ามันอยู่ตรงไหนด้วย และกระเป๋าอันนี้ก็จะเป็นใช้ได้หลายอย่างนะครับ คุณจะใช้สำหรับเตรียมไว้ในบ้านก็ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟฉายนะแบตเตอรี่สำรองนะครับ
อันนี้คือทุกบ้านควรมีใช่ไหมคะ
ควรจะมีครับควรจะมีนะฮะอย่างไรเพราะคุณจะสังเกตเวลาคุณดูหนังฝรั่งเนี่ย เวลาเขาจะอพยพหนีไฟเนี่ยก็จะสะพาย backpack ทุกหลังทุกคน นะในนั้นจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่ง
คือไม่ได้เพิ่งมาเตรียมกันตอนนั้น
ไม่ใช่เตรียมหนึ่งน้ำ2ขวด ในนี้มีอาหารกระป๋องนะครับเตรียมไว้ <laughs> นี่ครับ ทูน่ากระป๋องข้าวหอมมะลิ เสร็จแล้วก็มีพวก survival kit ต่างๆพวกนี้นะครับไม่ใช่ว่า1ชุด survival kit ก็คือชุดที่สามารถจะอยู่ตนเองมีเบ็ดตกปลา มีลวดนะครับมีหมากฝรั่งที่ให้พลังงาน นะครับมีช็อกโกแลตแท่งเล็กๆทั้งหมดจะอยู่ในกล่องนี้เวลาจะใช้ก็เหมือนปลากระป๋องครับดึงปั๊บมาก็จะมีอยู่ในนี้ โอเคในนี้เขาจะบอกเลยครับว่าข้างในก็จะมีเข็มทิศด้วยนะฮะ
มันมีเข็ม
ยังไงก็ช่วยอันนี้เป็นสกอตเทปสำหรับ1ใช้ปิดแผลได้นะครับคือเหนียวมากอันนี้ปิดแผลได้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เรา
อันนี้คืออะไรเอ่ย
มีบาดแผลซึ่งใหญ่และลึกก็สามารถจะทำได้นะครับก็คือพวกนี้จะเป็นพวกน้ำตาลนะครับน้ำตาลครับน้ำตาลแล้วก็สามารถจะชงอะไรกินก็ได้นะครับ
น้ำตาลเหรอคะ ถุงชา
ถุงชาครับ ครับ
ผงชาสำคัญ
ก็สำคัญมันใช้ได้หลายอย่างซับเลือดกินดื่มได้หมดนะครับ
ขนาดนั้นเลยค่ะ ซับเลือดด้วยเหรออาจารย์
ได้ครับดูดได้พวกนี้เป็นเอ็นอย่างดีนะครับเอ็นอย่างดีใช้สำหรับตกปลาก็ได้นะฮะใช้สำหรับเย็บผ้าอะไรก็ได้
นี่คืออะไร อ่ะไม่แต่ว่าเบื้องต้นเลยเราจะใช้อะไรกับมันได้บ้าง
เย็บแผล เย็บแผลครับ
นี่เข็มทิศที่ว่า
เข็มทิศเล็กๆเล็กๆ
อันก็ตีดเดียวอ่ะเนี่ยดูเท่านิ้วชี้เอง
อันนี้ก็เป็นปากกานะครับ ปากกา นะฮะปากกา
ให้ปากกามาด้วย
นะครับ ชีวิงกัมนะก็คือเป็นหมากฝรั่ง
หมักฝรั่ง
นะครับหมากฝรั่งนี่ก็จะมีน้ำตาลสูงนะครับแล้วก็มี energy จะช่วยให้พลังงานเราด้วยนะ
โอ้ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะใบมีดโกน
ครับ
อันนี้อะไรอะคะอาจารย์
ครับอันนี้สงสัยน่าจะเป็น starter คือขี้ไต้ฮะบ้านเราจุดไปแล้วก็อันนี้ก็จะมีนอกเหนือจากไม้ขีดปกตินะครับแล้วนี่ก็จะเป็นไม้ขีดที่เราจะไปขูดที่ไหนนะครับก็
ค่ะ
สามารถจะติดไฟขึ้นมาได้นะฮะ แล้วก็มาติดกับไอ้นี่ครับเป็นขี้ไต้นะฮะ จะทำให้มันลุกติดไฟได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับและอันดับสุดท้าย
มีกระดาษเปล่าด้วยค่ะ
ใช่ครับสำหรับเขียนบันทึกว่าครั้งสุดท้ายหายใจเมื่อไหร่
เพื่อเขียน <laughs> จริงป่ะคะ
ก็ถูกนะครับอย่างน้อยๆก็ record ว่าครั้งสุดท้ายที่คุณเขียนเนี่ยเวลาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ของวันที่เท่าไหร่
อ๋อ เพื่อที่ว่าสมมติคนมาช่วยคุณได้จะได้รู้
คนมาหามาช่วยก็จะรู้ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาเขียนอะไรยังไงไปทางไหน
เป็นโรคอะไรประจำตัวไหมเขียน
ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตัวนี้อันนี้เป็นเหมือนกระจกนะครับสำหรับส่องสัญญาณเวลาเครื่องบินบินผ่านนะครับแล้วก็
เอาไป
ส่องแป๊บแป๊บแป๊บนะครับว่ามีคนอยู่ที่นี่
เห็นไหมคะ
เห็นครับเห็น
เห็นใช่ไหมคะ
ครับแป๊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 บแล้วเสร็จแล้ว
B3
เอกสารทุกอย่างที่เป็นของบ้านนะฮะที่เป็นของบ้านเนี่ยควรจะเคลือบพลาสติกไว้เช่นสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนกรมธรรม์โฉนด นะฮะเก็บไว้ใส่แพ็คไว้อยู่ในกระเป๋าอะไรทุกอย่างอันมีอะไรก็ได้คว้าออกไปได้
ในต่างประเทศนี่เขาฝึกกันตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะคะ
ใช่ครับเขาสอนทุกอย่างสอนตั้งแต่อนุบาล
แล้วพอเกิดเหตุเนี่ยอย่างในต่างประเทศนะคะพอสอนกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยทุกอย่างมันเป็นระบบเลยไหมคะอาจารย์
นะ ครับ ใช่เป็นระบบเพราะฉะนั้นในการกระทำเป็นระบบหมายความว่าคนทุกคนมีความพร้อม ตัวในประชาชนแต่ละคนก็มีความพร้อม ประชาชนแต่ละคนในครอบครัวของเขาทุกคนก็มีความพร้อมมี แผนฉุกเฉินของบ้านในการแก้ไขเหตุมีจุดนัดพบมีอาหารทุกอย่างเรียบร้อย ทุกบ้านก็มีความแข็งแรง แต่ถ้าเกิดบ้านไหน โชคร้ายบ้านพังเสีย สัมภาระตรงนี้ไปเราก็ยังมีคือจะเสียประมาณ 10% เพราะฉะนั้นอีก 90% เนี่ยก็สามารถจะช่วยสนับสนุนช่วยเหลือคนที่ด้อย โชคคนนั้นได้เข้าใจไหมครับมันก็จะทำให้บ้านเมือง คุณจะไปรอกรมการปกครองซึ่งมีภารกิจซึ่งยิ่งใหญ่มหาศาลมากนะเขาก็กังวลนะครับทาง ถ่ายงานบ้านเมืองเมื่อทุกคนกังวลว่าประชาชนหนึ่งคนมีปัญหาอะไรนะทุกคนกังวล แต่ถ้าเกิดเราสามารถจะช่วยกันเองได้เริ่มต้นเนี่ยมันก็จะปลอดภัยและจำไว้นะครับ ช่วยเหลือตนเอง3วันแรก นะครับแล้วก็ชุมชนบ้านใกล้เรือนเคียงนี่ก็มาช่วยกันผนึกกำลังกันมาอยู่ด้วยกันนะครับ
หวังว่าท่านผู้ชมดูรายการตอนนี้แล้วนะคะ ว่างๆอยู่ที่บ้านลองจำลองเหตุการณ์ดูบ้างก็ได้ค่ะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นจริงๆเนี่ยจะทำอะไรก่อนหลังนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันเอาไว้ดีกว่าแก้ค่ะสำหรับรายการวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ